คดีเด็ด
วันนี้มีคนจริงภาพจริงมาฝากสองเบรกดูกันเลย เรื่องนี้มีงู งูไม่ได้อยู่ในรูซะด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิสิทธิ์เขียวขำนะครับ อ่าเป็นเอ่อตำแหน่งพนักงานดับเพลิง ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลด่านสำโรงครับก็คือได้รับแจ้งจากประชาชนนะครับ ขอความช่วยเหลืองูเข้าบ้านนะครับ
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง คุณเจ้าหน้าที่เทศบาลจับงูตัวนี้มาได้ครับตอนจับมางูมันเปรี้ยวมากเลยไวมากทั้งไวทั้งแข็งแรงแต่พอเปิดถุงงูดูเฮ้ยทำไมมันนิ่งไหนไหนลองสะกิดดูดิ อ้าวตายแล้วอะงูตายแล้วใครทำเนี่ยเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยตายซะแล้วเอาเอาใส่ถุงไปฝังดีกว่าเรา น่าสงสาร ใส่ถุงไปฝังเหอะ พอจะเอาใส่ถุงไอ้วิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยวิ่งปลุดปราดเลยเฮ้ยยังไม่ตายนี่หว่าเฮ้ยยังแข็งแรงเป็นปกติด้วยเอาจับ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  อ้าวตายอีกแล้วไอ้แกเป็นงูอะไรวะเนี่ยเฮ้ยงูมันแกล้งตายได้เหมือนด้วยอะแต่คงทำได้หนเดียวแหละงูอะไรจะมาแกล้งตายได้สองสามหน พอจะเอาใส่ถุง นั่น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 มันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยจับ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  จับให้ได้จับให้ได้ ถ้าจับเราเราตายดีกว่า โอ้โหแกนี่มันสุดยอดงูนักแสดงจริงๆสุดยอดสงสัยมีถิ่นกำเนิดอยู่แถวฮอลลีวูดถึงได้แสดงเก่งขนาดนี้ไหนลองปล่อยอีกทีสิเฮ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปแล้วจับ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 เลยนี่มันงูอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวตาย อันนั้นนั่นถ้าจับเราเราตายดีกว่าโอ้โหสุดยอดปีนี้เอารางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำฝ่ายงูไปเลยสุดยอด ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ตอนแรกนึกว่ามันตายแล้วครับ มันนอนขด นิ่งเลยครับ แล้วก็อ้าปากค้าง ลองเขี่ยมันดูว่า มันตายจริงไหม มันก็เริ่มขยับตัว แล้วก็วิ่งเข้าใส่คนที่มาจับเลยครับ แกล้งตายได้แนบเนียนมากจริงๆครับเลยทดลองซ้ำดูทีว่าเฮ้ยมันจะแกล้งตายอีกไหม เหมือนเดิมแกล้งตายได้แนบเนียนเหมือนเดิม
แหมเก่ง ถามจริงๆ นี่งูหรือโจลี่เล่นเก่ง
ขอขอบคุณคุณพิสิทธิ์เขียวขำพนักงานดับเพลิงฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการเรื่องงูแกล้งตาย
คดีเด็ด